อ่อมหนูพี่น้องมื้อนี้ นี่ อ๋อหอนๆเบิ่ง โอ้อายทวนๆอ่อมหนู หนูครับหนูหนูหน้าเข้าไปดักมาเลยล่ะ โอ้บางตอนตับบางตับบางตับ ตับโอ้ตับใหญ่ตับใหญ่หุ่นเฮ้ย ใกล้สุกแล้ว โอ้ยหอดแห้ง ไปไฟไหมไฟไฟขึ้น เดี๋ยวเฮาขัวมันสุกก่อน จังมาจังมาใส่ผักกันนี่นี่ผักเตรียมมา ใบกะเพราผักกันจองแล้วก็ต้นหอมเนาะต้นผักบัวเท่านี้ล่ะ ขัวเฮาขัวหนูมันสุกก่อนนี่ นะโอ้ยอายทวนทวน สูตรนี้ก็ ตะไคร้เนี่ยใส่ตำใส่ตำไข่ไข่ครับพริกไก่พริกขัวเฮาพริกป่นเฮานี่ล่ะพริกเฮาขัวเราใส่กระเทียม เรามาขัวขัวแห้งๆน้ำหน่อยๆก่อนครับแซ่บผมบอกเลยบ่ข้าว อืม บ่ข้าวขัวมันจนมันแห้งนี่แห้งมันน้อยๆจังซี่บาดเลยที่นี่จัง เขาจะเติมน้ำใส่มักน้ำเท่าไหร่เติมน้ำใส่แล้วก็ปรุงแล้วก็จังใส่ผัก บอกเลยว่าสุดยอดสูตรนี้ลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไฟเขาเล่งไฟเขาครับช่วยใส่ผักนั่น หนูสุกแล้ว เล่งไฟเขาก่อน เอ๊ะให้มันลุกผักเข้ามันสิ แซ่บ มันสีงามสีผักสีบ่ลวก ใส่ผักครับนี่ครับใส่ลงไป นี่ ผักขันจองใบกะเพรา ต้นหอม แต่มันย่ำอีกสักย่ำหนึ่งใส่อันผักอันนั้นก็ได้เด้ ผักไอ้ผักขมที่มันอยู่น้ำหน้าครับแซ่บคือกันใส่ได้ นี่อ๋อ โอ้เบิ่งเลยเบิ่ง คน คนหลายกัดบ่ได้เด้แต่แต่ลงไป คนหลายเนื้อหนูเฮาสิมุนสิเละ ว่าเนื้อหนูเฮา ขัวมาได้สักพักแล้วมันเปื่อยไหมครับ เอ๊ะถ้าผักสุก เรียบร้อยครับอ่อมหนูเฮา โอ้โห นี่ เฮ้ย ไอ้แท้ไม่ได้แท้เลย เอ้ยยับยังไง
มาบ่ มากินข้าว
อืม อ่ะ โอ้ อืมเดี๋ยว อายหอนๆพี่น้องคุณโอ้คุณ หอนหอนหอนๆโอ้คั่วหนู อืม น้ำครับ นี่สดป่ะ โอ้อ่ะ ลอง แดกเลย ข้าวเหนียวครับตั้งไว้นี่ดีกว่าเนาะเคียงข้าวเหนียวเก่าล่ะ เป่ากันหูแม่ต่อกับมี เอ้ย หนังทองมัน อืม อืมนัว อืม อืม แม่ตัว แม่ตัวกวนครับอืม มันมาหาไปให้ลูกมันกินว่ากันเนอะ หาเขาห้างมัน หอมๆครับ อายทวนๆนะอู้ อืม อืมครับ ขอครับ อืม นั่นใช่ หนูความสิมันพี่น้องนั่น ที่เขา เขาเริ่มถอก เริ่มสิมาหา เริ่มหนาวลมหนาวมากเนี่ยดินน้ำเริ่มแห้งหนูความมันครับ โอ้หมากัดกันพี่น้องญาติกันกินเขา อืม ทำยังไง นี่โอ้ เป่ากันห่อน ลวกลิ้น อืม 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 ครับ อืม ตัวกับมั้ย อืม อืม ขางตัวมัน ใส่กระพัก ผักกันจอง อืม ตับพี่น้องตับ ตับหนูนี่เออ ตับบางไงเนี่ย อืมลูกโดดลูกโดดใส่ไหมนี่ลูกโดด เติมน้ำเติมน้ำ อืมโอ้ อืม ครับ ตอน บางคนเนาะ เขาไปซับมันละเอียดครับซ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 ับ แต่เขาเขาซับจริงๆครับมีกระดูก
เอา
กระดูกหลายหน่อย หนูเนาะ
อืมอืม
อืม ไก่พี่น้อง ว่างไก่ อืม โอ้เป็ดเด้อด่วน อืม อืม ใส่ลูกโดดไปน้ำนี่ นี่ลูกโดด คำยังไงอือหือเนี่ย เต็มคำอะยะ อืม อืม หนังนะดูเอาดูครับ
เงียบ
อืม
มาจังบ่ขุน
จำน้ำ ครับ ผัก น้ำมันเนี่ยตัวใจอยู่ข้ามเนี่ยแซ่บ เข้ากันเหนียวอืม เฮ้ยมือ อืม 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 ทำเนี่ย ข้างในมันนี่ ใส่มี เนี่ย อืม เรื่อง มามา อืม ตัวน้ำ น้ำมัน แม่นจ้ะ อืม ครับ ต้องฟักว่ะ ฟักกะทิแซ่บผมว่า สับสับบางคนเอาสับสับละเอียดเลย อืม หมากับเลียถ้วยเลียบวง เอา เอา เอามันกินมึงข้างหลัง อืมอืม อืมมึงจะไปกินเขาอืม มึงจะไปกินเขาเสยเนี่ยอืมไว้นะมึงเนี่ย อืม เอา เอาอืม หมาพี่น้อง หวนคน หิวก็ว่าละเกียไปแล้วรอบนึงหรอ กินดีครับ อืม เอาไป อืม เอาไปซะอืม อืม ผักกันจองพี่น้องไอ้ร้อนผักกันจองครับ นัว ผมลำลำจังไรผมลำจังไรผักกันจอง นี่ เผ็ดจุดเลยพี่น้อง สี สี สีจางๆจืดๆจังสินุ่งวานสิบ่เผ็ด นี่มันใส่ลูกโดดไหวบุ อืม
ความเลือดเอากัน
อืม แม่นแท้แม่นแท้ อืม อืม เผ็ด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 ไหม ขน้ำ น้ำเบิดพี่น้อง นี่หนังทองมัน มันมันนี่ นี่มัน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 หนังทอง อืม อืม ลูกน้องสมุนอะไร กวนกัน ข้าวเหนียว ดินมั้ง เบนดินมั้ง โอ้ เผ็ดพี่น้อง ไอ้สิอิ่มเนาะเผ็ดจังสิ กินเผ็ดกินหน่อยๆเด้อ ไหนบ่หลาย อุ้ยผักข้ามเนี่ย อืม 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 ครับ ฮะพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเสียงพันอย่าลืมกด สั่นกระดิ่งครับแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปคลิปหน้าเฮาสิไปกินอีหยังไปอีหยังฝากติดตามชมครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย